การบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งแสน มีการทด ตัวอย่างที่หนึ่ง สองหมื่นห้าพันเก้าสิบสี่ บวกด้วย สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก วิธีทำ เขียนตัวเลขให้ตรงหลักนะคะ สองหมื่นห้าพันเก้าสิบสี่ บวกด้วย สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก เราจะเริ่มบวกในหลักหน่วยก่อนนะคะ ในหลักหน่วย สี่หน่วยบวกหกหน่วย ได้สิบหน่วย เขียนศูนย์ในหลักหน่วย และทดหนึ่งในหลักสิบ ในหลักสิบค่ะ เก้าสิบบวกสองสิบ ได้สิบเอ็ดสิบ บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นสิบสองสิบ เขียนสองในหลักสิบ และทดหนึ่งในหลักร้อย ในหลักร้อย ศูนย์ร้อยบวกแปดร้อย ได้แปดร้อย บวกตัวทดอีกหนึ่งร้อยเป็นเก้าร้อย เขียนเก้าในหลักร้อย ในหลักพัน ห้าพันบวกหนึ่งพัน ได้หกพัน เขียนหกในหลักพัน หลักหมื่น สองหมื่นบวกสามหมื่น ได้ห้าหมื่น เขียนเลขห้าในหลักหมื่น ดังนั้น สองหมื่นห้าพันเก้าสิบสี่ บวกด้วย สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก เท่ากับ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบ ตัวอย่างที่สอง สี่หมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บวกด้วย เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบสาม วิธีทำนะคะ ในข้อนี้นักเรียนจะเห็นว่าตัวตั้งเป็นจำนวนที่มีห้าหลัก และตัวบวกเป็นจำนวนที่มีสี่หลัก เวลาเราเขียนบวกในแนวตั้ง จะต้องเขียนตัวเลขให้ตรงหลักนะคะ สี่หมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บวกด้วย เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบสาม เราจะต้องเขียนเลขเจ็ดให้ตรงหลักพัน และเลขหกให้ตรงหลักร้อย เลขแปดให้ตรงหลักสิบ เลขสามให้ตรงหลักหน่วย หลังจากนั้นเราจะมาบวกกันในหลักหน่วยก่อนนะคะ ในหลักหน่วย สองหน่วยบวกสามหน่วย ได้ห้าหน่วย เขียนห้าในหลักหน่วย ในหลักสิบ เจ็ดสิบบวกแปดสิบ ได้สิบห้าสิบ เขียนห้าในหลักสิบ และทดหนึ่งในหลักร้อย ในหลักร้อย ห้าร้อยบวกหกร้อย ได้สิบเอ็ดร้อย บวกกับตัวทดอีกหนึ่ง เป็นสิบสองร้อย เขียนสองในหลักร้อย และทดหนึ่งในหลักพัน ในหลักพัน หกพันบวกเจ็ดพัน ได้เท่ากับ สิบสามพัน บวกตัวทดอีกหนึ่งก็จะเป็น สิบสี่พัน เขียนสี่ในหลักพัน และทดหนึ่งในหลักหมื่น ในหลักหมื่นตัวตั้งมีเลขสี่ตัวเดียวนะคะ ไม่มีตัวบวก นำเลขสี่ไปบวกกับตัวทด ได้เท่ากับห้า เขียนห้าในหลักหมื่น ดังนั้น สี่หมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บวกกับ เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบสาม ได้เท่ากับ ห้าหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบห้า ต่อไปตัวอย่างที่สามนะคะ หกหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า บวกด้วย สามหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด วิธีทำ ในข้อนี้ครูจะไม่เขียนชื่อหลักให้นะคะ นำ หกหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า เขียนก่อน บวกด้วย สามหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ต่อไปเราจะบวกในหลักหน่วยนะคะ ในหลักหน่วย เก้า หน่วย บวก หนึ่ง หน่วย ได้ สิบ หน่วย เขียนศูนย์ในหลักหน่วย และทดหนึ่งในหลักสิบ ในหลักสิบ สองสิบ บวก เจ็ดสิบ ได้ เก้าสิบ บวกตัวทดอีกหนึ่ง เป็น สิบ สิบ เขียนศูนย์ในหลักสิบ และทดหนึ่งในหลักร้อย ในหลักร้อย สี่ร้อย บวก ห้าร้อย ได้ เก้าร้อย บวกตัวทดอีกหนึ่ง เป็น สิบร้อย เขียนศูนย์ในหลักร้อย และทดหนึ่งในหลักพัน ในหลักพัน สามพัน บวก หกพัน ได้ เก้าพัน บวกตัวทดอีกหนึ่ง เป็น สิบพัน เขียนศูนย์ในหลักพัน และทดหนึ่งในหลักหมื่น ในหลักหมื่น หกหมื่น บวก สามหมื่น ได้ เก้าหมื่น บวกตัวทดอีกหนึ่ง เป็น สิบหมื่น เขียนศูนย์ในหลักหมื่น และเขียนเลขหนึ่งในหลักถัดไปทางซ้ายมือได้เลยนะคะ ดังนั้น หกหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า บวก สามหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ได้เท่ากับ หนึ่งแสน ค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สี่ เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด บวกด้วย แปดหมื่นสองพันสามร้อยสอง ในข้อนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า สองจำนวนนี้มีจำนวนหลักที่ไม่เท่ากันนะคะ ฉะนั้นเวลาเราบวกในแนวตั้ง จะต้องเขียนตัวเลขให้ตรงหลักและอยู่ในหลักเดียวกันนะคะ วิธีทำ เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด บวกด้วย แปดหมื่นสองพันสามร้อยสอง เราจะมาบวกในหลักหน่วยก่อนนะคะ ในหลักหน่วย แปด หน่วย บวก สอง หน่วย ได้ สิบ หน่วย เขียนศูนย์ในหลักหน่วย และทดหนึ่งในหลักสิบ ในหลักสิบ สามสิบ บวก ศูนย์ สิบ ได้ สามสิบ บวกตัวทดอีกหนึ่ง ได้ สี่สิบ เขียนสี่ในหลักสิบ ในหลักร้อย เจ็ดร้อย บวก สามร้อย ได้ สิบร้อย เขียนศูนย์ในหลักร้อย และทดหนึ่งในหลักพัน ในหลักพัน เก้าพัน บวก สองพัน ได้ สิบเอ็ดพัน บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็น สิบสองพัน เขียน สอง ในหลักพัน และทด หนึ่ง ในหลักหมื่น ในหลักหมื่นนักเรียนจะเห็นว่าตัวตั้งไม่มีนะคะ เป็นหรือเป็นศูนย์นั่นเอง และตัวบวกคือเลขแปด ดังนั้นเราจึงนำเลขแปดไปบวกกับตัวทด แปด บวก หนึ่ง ได้ เก้า เขียน เก้า ในหลักหมื่น ดังนั้น เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด บวกด้วย แปดหมื่นสองพันสามร้อยสอง เท่ากับ เก้าหมื่นสองพันสี่สิบ ค่ะ ตัวอย่างที่ห้า หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบสี่ บวกด้วย เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บวกด้วย สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบหก ในข้อนี้มี สาม จำนวนนะคะ ฉะนั้นครูก็จะเอา สาม จำนวนนี้มาบวกต่อกันเลยนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบสี่ บวกด้วย เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บวกด้วย สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบหก เราจะมาเริ่มบวกในหลักหน่วยก่อนนะคะ ในหลักหน่วยมีเลขสี่ เลขแปด และเลขหก ครูจะนำสี่กับหกมาบวกกันก่อน เพราะว่าสี่กับหก บวกกันแล้วได้สิบ ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเอาสิบไปบวกกับแปด ก็จะได้เท่ากับ สิบแปด เขียนแปดในหลักหน่วย ทดหนึ่งในหลักสิบ ในหลักสิบ สามสิบ บวกสองสิบ ได้เป็นห้าสิบ ห้าสิบ บวกอีกหนึ่งสิบ เป็นหกสิบ บวกตัวทดอีกหนึ่ง เป็นเจ็ดสิบ เขียนเจ็ดในหลักสิบ ในหลักร้อย มีสามร้อยบวกเจ็ดร้อยบวกสี่ร้อย ครูจะเอาสามร้อยบวกเจ็ดร้อยก่อนนะคะ สามร้อยบวกเจ็ดร้อยได้เป็นสิบ สิบร้อยบวกสี่ร้อยเป็นสิบสี่ร้อย เขียนสี่ในหลักร้อย และทดหนึ่งในหลักพัน ในหลักพันนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีเลขหนึ่งกับเลขเก้า ที่บวกกันแล้วได้สิบ ฉะนั้นครูจะเอาหนึ่งกับเก้ามาบวกกันก่อนได้เป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสอง บวกอีกห้าเป็นสิบเจ็ด ได้สิบเจ็ดพัน เขียนเจ็ดในหลักพัน และทดหนึ่งในหลักหมื่น ในหลักหมื่น หนึ่งหมื่นบวกสองหมื่นได้สามหมื่น บวกตัวทดอีกหนึ่งหมื่นเป็นสี่หมื่น เขียนสี่ในหลักหมื่น ดังนั้น หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบสี่ บวกด้วย เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บวกด้วย สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบหก จะเท่ากับ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด